คือต้องบอกก่อนนะมันมีทั้งหลากหลายภาษาบนบอร์ดนี้นะฮะ
정말 많은 언어 들로 적혀져 있거든요, 질문들이.
네.
เอาเลือกใช้ความรู้สึกเลือกแล้วกันฮะ
딱, 아, 이거는 뭔가 한번 뽑아보고 싶다라고 딱 콕 집어주시면.
어, 많은 언어 중에서도 지금 같은 태국어인데도 정말 알아볼 수 없게 써 있는 게 하나가 있어요, 여기.
เขาบอกว่ามีภาษาไทยนะคะแต่เขารู้สึกว่าลายมือ <laughs> ลายมือนี้คือแบบอาจจะอ่านยากนิดนึง
ฮะฮะ
เขาก็เลยอยากเลือกตัวนี้ พี่พออ่านให้พวกเราฟังไหมคะ
ได้ฮะเขาบอกว่าลายมือค่อนข้างอ่านยากนะฮะถ้าได้มาเมืองไทยอีกอยากไปเที่ยวที่ไหน
พี่
เพราะฮะเพราะว่าลายมืออ่านยากอยากจะสื่อสารว่าลายมืออ่านยาก
좀
ถ้าได้มาโอ้เสียง
무슨 뜻이요?
ถ้าได้มาเมืองไทยอีกอยากไปเที่ยวที่ไหนเพราะอะไรฮะ
글씨 가 어려 워 서 다시 태국에 또 오신다면 어디를 놀러 가고 싶으신지 이유는 무엇인지가 질문이에요.
어, 제가 태국에 일하러만 와가지고
네.
놀러 가본 적이 없어요.
บอกตรงๆประเทศไทยเนี่ยเขามาทำงานอย่างเดียวไม่เคยมาเที่ยวเลย
네.
ฮะ
어, 일이 아니라 관광으로 오게 된다면 어, 어디든 이제 많은 분들이 가시는 곳도 가보고 싶고 맛있는 것도 따로 먹고 싶고 네, 하고 싶은 게 너무 많습니다.
เขาบอกว่าถ้ามีโอกาสมาเที่ยวเนี่ยคือที่ไหนก็ได้ถ้าเป็นประเทศไทย เพราะว่าเขาอยากมาเที่ยวมากๆ
อ๋อ
แล้วก็อยากทานอาหารอาหารไทยชอบ
ว้าวนะฮะเพราะฉะนั้นนุ้ยก็จะมีสถานที่ที่หนึ่งแนะนำเขา
그리고 추천해주고 싶은 곳이 한 곳 있대요, 우리 엠 씨분이.
นะฮะ เป็นย่านทาวน์อินทาวน์
타운인타운이라는 곳이거 든요.
นะฮะ โซนวัดเทพลีลา
와테비라라는 지 역에 있는 곳인데
นะฮะ นะฮะเป็นบ้านของนุ้ยเองฮะ
제 집이라고. 엠씨분 집이신데
เรียนเชิญนะฮะ
언제든지 네,초 대한 다 고.
สนุกเชียวล่ะ
정말 재 밌는 곳이거든요.
บอกเขา บอกเขาไปว่าสนุกเชียวล่ะ
진짜 재밌는 곳이래요.
โอเคใครถามคำถามนี้ลุกขึ้นยืนฮะ
자, 이거 이 질문에 보내주 신 분 어디 계신지 한번 서주시겠어요?
ลุกขึ้นยืน กระดาษสีเขียวอ๋อ
ชื่อไม่มีเขียนค่ะ
ไม่มีชื่อ
아, 이름이 없다고.
ไหนอ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
아, 여기 계시.
ยืนไว้ฮะยืนไว้ยืนไว้ยืนไว้ฮะโอเค
서 계시 면 됩니다.
คำถามแรกยืนไว้ก่อนนะฮะคนต่อไปฮะคำถามต่อไปฮะ
자, 다 음 뽑아볼게요.
아, 한국어로도 써 있어요.
มีคนที่เขียนเป็นภาษาเกาหลีให้ด้วย
아, 왜 태국에서 슈퍼마켓으로 자주 갑니까?
เขาถามว่าทำไมมาที่ประเทศไทยแล้วต้องไปซูเปอร์มาร์เก็ต
<laughs> 아, 그건 저도 잘 모릅니다.
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
네, 일정은 제가 정하는 게 아니기 때문에.
เพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนตัดสินใจว่าจะไปไหนมาไหน
그런 건 아니고요.
<laughs> พูดเล่น อันนี้พูดเล่น
아, 저희가 스태프분들이 많기 때문에 또 저희가 하루 이틀보다 더 많은 시간을 있다 가기 때문에 필요한 물건도 있고 그래서 보통 외국에 온 첫날 다 같이 마트에 가서 필요한 물건들도 사고 그러느라고 아마 좀 자주 가는 것 같아요.
เขาบอกว่าเวลาเขามาทำงานที่ต่างประเทศแบบเนี้ยค่ะ คือเขาไม่ได้มาคนเดียวถูกไหมคะ เขาจะมีทีมงานที่มาจากเกาหลีด้วย และบางคนอาจจะต้องซื้อของใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
ก็เลยรู้สึกว่าเออวันแรกที่ไปถึงต่างประเทศนั้นนะคะ เขาจะพากันไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ซื้อของอะไรประมาณนี้
อ๋อคลายข้อสงสัยเพราะฉะนั้นอยากรู้ว่าคนถามคือใคร
어떤 분 이신 지
คุณการธีรามันมีฮะอยู่ไหนฮะ
깐 지라 씨가 여기 앞에 계시네요, 바 로.
ยืนเลยครับยืนเลยฮะ
네, 서 계시면 됩니다.
โอเคอีกสักหนึ่งอันฮะ
하나만 더 뽑아주시겠어요?
아,
อันไหนดีนะ
와, 글씨를
อันไหนดีเอ่ย
글씨를 정말 잘 쓰시네요. 책에 있는 글씨 같아요.
เขาบอกว่าลายมือสวยมากนะคะ
오.
อันไหนดีฮะ
어떤 걸로 뽑아주실까요?
아, 태국어로 영어로 끝까지 써 있으면 읽었을 텐 데.
เขาบอกว่าถ้าเขียนภาษาอังกฤษจนจบเนี่ย เขากะว่าจะเขียนเป็นเอ้ยเขาจะอ่านให้ แต่ว่ามีภาษาไทยด้วยก็เลยฝากค่ะ
ฮะ ฮะ
Meeting second time I'm so proud of you. เราจะมี meeting ครั้งที่สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆ รัก 두 번째 만나는 건데 너무 이제 좋아한다고 써주셨고 앞으로도 뭐 세 번째, 네 번째, 다섯 번째 계속 있었으면 좋겠다.
เออ
팬미팅이 그걸 많이 사랑한다고 써주셨어요.
감사합니다.
츠
คุณมิมคุณมิม บีเอช
밈
ยี่สิบห้า อยู่ไหนฮะคุณมิม
밈
อยู่ไหมฮะ
밈 이라는 분이 시거든 요.
อยู่ยกมือแล้วเรียบร้อย
손 들 어주시고 서주시겠어요?
อ่าเรียบร้อยนะฮะเพราะฉะนั้นทั้งสามท่านครับคุณparkheajinได้ตอบคำถามไปแล้วเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ได้เลือกคำถามที่คุณได้เขียนถามไว้แล้วเรียบร้อย
자,대 답 다 해주 셨 세 개 뽑아주 셨고 네, 이렇게 세 분이 네, 추첨되셔서 선물 나눠드리겠습니다. เดี๋ยวทีมงานเราจะเอาของขวัญไปให้
ใช่ของขวัญเป็นปฏิทินของคุณparkheajinนะฮะเตรียมรับได้ที่ที่ได้เลยครับยินดีด้วยกับทั้งสามท่านครับ
캘 렌 더로 선물을 받으실 거예요. 여러분 감사합니다.
อืมเอาแหละนะฮะหมดแล้วเรียบร้อยยังจำกันได้ไหมว่ากิจกรรมของเราเนี่ยมีกิจกรรมหนึ่ง